สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมย์มาไลฟ์ขายขนมค่ะ นี่มาเดี๋ยวลองกินให้ดู กรอบแต่อาจจะแข็งไปนิดนึง ควันอะไรลอยมา ควันอะไรคะ เฮ้ย คนไปก่อนนะ
อยากมีอาชีพ แต่ยังไม่มืออาชีพ
เฮ้ย มือใครอะ
มืออาชีพที่จะมาพัฒนาให้คุณเก่งขึ้น
KCG จับมือกรุงเทพมหานคร รวมพลัง จุดไฟปรุงฝัน เติมความหวังให้กับทุกคน เพราะขนมที่ดีต้องมีทั้งรสชาติและหน้าตา ใส่ใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วลูกค้าจะหลงรัก
มือใครอีกเนี่ย
มืออาชีพการทำธุรกิจ ความรู้สู่จุดเริ่มต้นการสร้างอาชีพ การตลาดที่ดีเปรียบเสมือนรสชาติกลมกล่อมที่ต้องดึงดูดใจตั้งแต่คำแรก ให้คุณเติบโตอย่างมั่นใจในทุกๆก้าว
เฮ้ย แต่เราไม่เก่งเรื่องบัญชีอะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านบัญชีและการเงินพร้อมช่วยคุณ จัดการการเงินอย่างเป็นระบบในทุกจุดเพื่อให้ทุกความฝันเดินหน้าได้ไม่สะดุด เรารวบรวมทุกมืออาชีพเพื่อมาสร้างอาชีพให้กับทุกคน มาจุดไฟปรุงฝันไปด้วยกันนะครับ จุดไฟเติมความหวัง ปรุงความฝัน ปลุกพลัง KCG ร่วมสร้างอนาคตที่คุณฝันไว้